พี่น้องเอ้ยฝนมาแล้วฝนมาแล้ว อย่างล้มเลยจ้า ผมว่าเป็นโงนเป็นโงนว่าเม็ดภูเขาควายจ้า เจลี่พาตังเจ้าเด้ นี่เจลี่ทั้งกับคนเข่ามาไว้วังใดนี่พี่น้องเอ้ย ฝนผัดมาแหละ ผู้ล้มอย่างคักเลยพี่น้องเอ้ย เอาเบิ้งบัดเอาบ่ เอาบ่งัวกระเลนมาเพราะงัวเลยบัดนี้ ก็สวัสดีนะจ้า เราเลี้ยงลูกจ้าเมื่อเช้านี่ก็บ่ได้ลงไปเกี่ยวของเขาดอก พอนางค่ะ นางก็พอหูอยู่พายุมันเข่าเนาะเออ ในเมื่อเขาอยากเกี่ยวก็ปล่อยเขาเกี่ยวนะน้องคนในเฮือนน่ะ วู้ กับพวกหูก็หูทั้งหูพายุเข่าพายุเข่าก็ยังดันด้นลงไปเกี่ยวแล้วแต่จ้า เขาไงดีตีบ่มีผ่าตัง หังก็คนขึ้นมานี่ โอ้ยนะพี่น้อง ไม่มีอะไรที่ ง่ายได้เสมอไปเลย ไม่มีอะไรแน่นอนจริง ฮอตตะบ่ายสาม เด็กๆอะไรงู งูเขาคอกเลยพี่น้องตะบ่ายสาม นางก็สิไปเอาลูกนางก่อน ปล่อยไว้อยู่สวนพี่น้องเอ้ย เขาคอกมันไม่เข่าติ้มยังเว้นอยู่เฮ้ยเนาะ มันยังเว้นอยู่ เออลมมาแห้งแบบจะมันก็โรยโกยไป ใครแต่ลมแห้ง โอ้ยผู้ทั้งผู้ตกแล้ว ไอ้ลี่เห็นอยู่ทั้งผู้น่ะตกมาแล้วผู้ โยนมาแล้ว โอ้ยเมื่อลูกก็จ้า ตกไม้แห้งถึกอยู่ให้หน้ากับผู้น้องจ้า โอ้ย จะทำยังไงดีเนอะมาแท้แน่นอนจ้ะแปดสิบเปอร์เซ็นต์พี่น้อง แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะว่าวันนี้ บอกว่าท่านจบ มาแล้วจ้ามาแล้วจ้า นะคะ ทั้งลมทั้งฝน อู้ ผู้มันตกมาทางไหนพี่น้องเป็นงนเป็นงน หยุดมาแล้วจ้า ตกลงมาตกลงมาให้มันสะใจจ้าให้มันสมใจจ้า หลังบ้าน เนาบอเนาบอบัดนี้เขา <laughs> เกี่ยว สองมือนี่แหละพี่น้องเอ้ย สามมือนี่ด้วยซ้ำไปจ้า สามมือนะ สองสามมือ ทำเปียกได้ปีอีกนี่ก็ออกงอก จ้าลูกแม่ เอ้า นางอันนี้เล่นออกมาทางไหนนี่ อีแล้วออกมาทางไหน ฮะ บืนออกมาบอกฝนตกพะเล่นออกมา คือว่าปิดประตูไว้อยู่ไหน ห้างก็เขามาปล่อยวงไหนครับ มาลูกมา ออกมาเร็ว เร็ว ฝนตกป้าออกนอกปะ ออกนอกปะ ไปเร็วๆออกนอก ไปย่างย่างย่าง ออกออกนอกไป อีไม่ได้อองป้องเองแป้งนะ ฝนตกออกนอกออกนอกไป ออกนอก ออกนอกลูก ออกสวน ออกไป นะจ๊ะ ออกให้กินอย่างข้างนอกเลยลูกเอ้ย ฝนตก ฝนตกเข้าคอก นางถูกทองจะฝนออกทางใด ถ้ามีคนเขามาปล่อย พ่อขังไว้ตั้งแต่เนี่ย หาหม่องนั่ง แต่สร้างโว้ มานั่งหมุนออกทำไมทางประตูคือแห่บดเจ็บอยู่เด้ แน่ ปล่อยๆมากอะ ชะงักตอนนี้พี่น้องเอ้ย มาปลูกต้นไม้ไว้กระต่ายโคโล เราเบิ่งของกันพี่น้องจ้า เราเบิ่งในปลูกกันจ้า อันนี้ต้นต้นหยังก็พี่น้อง เห็นเขาเจ้าเม่นบอกอยู่ลืมแหละ ต้นไทรอินเดียคือต้นหยัง ต้นโพอินเดียบ่คือหยังนี่แหละ บ่ได้ตัดยอดมันพี่น้องว่าตัดยอดมันอยู่ให้มันแตกกิ่งเนาะ ได้มันแตกออกแล้วกิ่งนึงเอาออกจากกระถาง กระถางปูน ติดแล้วจ้าเขาเจ้าว่า มันโดนแดดกล้าโดดโดด โดนแดดแห้งบ่ได้พี่น้องใบมันก็สินี่ ใบมันสิแห้งสิกรอบเนาะ ก็แม่นอีหลีเด้นี่ เมื่อก่อนที่มันอยู่ในถังมันอยู่ใต้ห่มใต้ห่มไม้อันนี้พี่น้อง ใต้ห่มไม้ มะขามโปรม โอ้ย ถั่วเหลืองยายรุ่น <laughs> เกี้ยงมับจ้ะเกี้ยงอุดสูด งัวนางจัดการเป็นเออเติด ทางอุดหลูดเขาทางงัวนางเลยนี่ เบิ่งต้นไม้พี่น้องเบิ่งต้นไม้นางว่าตกลง ตกลงต้นไหนยังอยู่ต้นไหนยังตาย ต้นไหนยังหายต้นมะม่วงหาย ยังหาศพไม่เจอเลยจ้ะ คนปลูกสิได้กิคิดสิได้กินอยู่บ่จ้าคนมาปลูก บ่คิดฮอดแหน่บ่เด้ บ่ได้เสียยุงเสียหญ้านะจ๊ะ มาใส่ฝุ่นแต่ฝุ่นก็แล้วเลย นี่เด้นี่คืนชีพมาเลยพี่น้อง ฝรั่ง ฝรั่งม่วง อ้อยดุนออกจากทางสาง ทางสางไว้ ไว้หด พอดีนะ มันสิต้นไม้นางสิบ่ตายก่อนบ่ล่ะพี่น้อง เพื่อของเพื่ออ้อยสิเบิดก่อน อ้อยเบิดก็พู้นเดือนสี่เดือนห้าพู้น ตัดขายก็ได้ ตายแล้ว ชมพู่อริยา ที่ปลูกน้ำกันตายอุดสูดพี่น้องเอ้ย เบรกอยู่ก็ตายโลดสูเอ้ย เบรกอยู่น้ำไปให้กินน้ำก็ตายโลด ใบหล่นเบิด แต่ว่ากิ่งมันนะ ก้านมันยังเป็น ยังบ่ตาย ยังยังเขียวๆอยู่พี่น้อง ของบ่าวหมีก็ยังตาย ต้นซื้อสี่ห้าร้อยมาในกระถางบ่ทันได้ปลูกซ้ำตายแล้ว ทับทิม บ่าวเสือเพิ่นมาปลูกเอง เพิ่นจัดการเอง เพิ่นปลูกหม้องหั้นหม้องนี้ บ่ได้บอกเพิ่นดอกว่า เออ ต้องปลูกตรงนั้นตรงนี้ บ่ได้บอก โอ้ย น้ำที่หมอบ บ่ได้มาสระ มีเวลาจะสิเข้ามาสระมาตัด เสียของลูกมาผูกแทนนี้จัดการมันเปลี่ยนก่อน หน่อไม้ ทิม หน่อไม้อีหลีเนี่ยออกหน่อเลย <laughs> ปีหน้าก็ได้ได้หน่อแล้วได้กินได้ เสียผ้ามาซอยออกตรงมัน สิได้มาตัดลงอีกเนี่ย ต้นไม้ไผ่ บ่าวเสือได้พี่น้อง บ่าวเสือเพิ่นมา เรามาจัดการสามหน่อเหมือน ตัดออก นี่มาหักแหนงไปแกง ลำเก่ามันต้องตัดออก ต้องตัดถิบเนาะ สิมาตัดลำสองลำเนี่ยออก ตัดลำเก่าออก ฮือฮือลงผูก โยนไปตกทั้งพูนเลยพี่น้องเอ้ย เด็ดชวนกันเลยเนาะ ว่าสิเก็บดอกกระเจียวไปให้ยายอ้อยพัดบ่มีเนาะ เออมันก็ถิ่มส่วงคือกันเนาะพี่น้องเนาะ ส่วงออกดอกส่วงบอกดอก เป็นหัวหรือยังตรินเยมาเจ้า ยังโอ้เด็ดยังหัวหัวกำลัง กำลังแทงหัวพี่น้อง น่าจะยังบ่แก่ ต้องล้างเกี่ยวข้าวเสร็จเนาะ ต้องล้างเกี่ยวข้าวเสร็จ ล้างเกี่ยวข้าวเสร็จถอนนี่ ยังเราเลย วังใดนี่ก็ปั้นบ่
ปั้นแล้วมันก็คนมา
อ๋อก็คนมาผัดพ้นเฮิดเทิดมาเนาะ
มันก็ว่ามันอยู่บ้านนี้ มันปั้นไปมันปั้นไป
ไปขุดมัน
เข้าหาหกสอบนี่นะเอ้ย
เห็นอยู่เมื่อวานนี่เห็นรถไถหนึ่งจอดอยู่ตารางอ้าวยายทูก็สงสัยบ่แล้วว่ะคนบ่แล้ว
ไปดิพี่น้อง
โดย
เขาปียักพี่น้องเอ้ย กลัวเขาดำหน้าอีก ดำหน้ากระจูบน้ำ
เนาะ
ดำหน้าพวง
บัดเกี่ยวบ่ตก
เออ ตายตายตายบ่ทันยังอยู่ผู้หาให้ยังอยู่บ่ห่วงนะประมาณรถนั่งอีกมื่น
เอารถมาตูดเอาสีแล้วก็
ตุดแล้วเนาะ
ตูดเอาเขา
นี่เลย
บ่เห็นเขาก็ซื้ออีกดอก
ชื่อก็อู้มันกันราคามันโคตร
ในเฮือนเขาก็เว้าอยู่ ภาษีก็สิขายเบิดซะเพิ่นว่า
อันเกี่ยวอยู่อันนี้เลย
เกี่ยวนั่นแหล้ว <laughs> เกี่ยว
ได้บ่หลายให้
เกี่ยวทั้งเช้าทั้งแลงเออ
แต่หลายเติบได้หลายคนเนาะ
ห้วยโน่นโน่นนั่นปกตินั่นแล้วเบิด
เออ
แล้วก็มาหน้าหน้ายาวอีก สองไร่สามไร่
ข้าวเราก็ม่วงผู้ดีแล้วเราก็ม่วงก็ประมาณเช้าสอบปลายนี่แล้ว ไก่พวกด่วนตัดไถเขาก็ได้สี่ให้นั่น
เด้เอิดๆมาแล้วก็หยุดเลยเด้พี่น้องเอ้ย
เออมันสิไผอยู่เขาบอกมันลมพัดไป จะว่าบ่ใกล้แล้วก็ให้ลูกเราเผาเกือบบ่ทันมั้ง ลูกเราก็ได้
เบิ่งเขาไม่เลินกับพี่น้อง
ไปแก้เขาก็เตรียมพร้อมแล้วเอามื้อนี้ เราหลาว่าเราถือภาษาไปนั่นดิ
อยากกินตำบักทั่วปีอยู่สวนผู้มีอยู่ อยู่ให้ บักทั่วปีเจ้า อยากตำบักทั่วปีเด้บักทั่วปีเพิ่นพี่น้อง เพิ่นปลูก เพิ่นปลูกอยู่สวนปลูกก็มี ตั้งแต่เมื่อวานนะ ก็เลยเอาพยางควบไว้ เฮ้ย ไม่มีอะไรง่ายนะจ๊ะ เออ ดีแต่ฝนตกบ่แห้งหม้องใดนี่ ของยูรีก็ก็กองแล้วว่าฝนนำลงมา
เขาเขาหื้ออยู่มัน เขาแบบเขาหื้อทันบ่
เฮ้อมารถหนึ่งก็ฝนนำพอดี
ในมือละรถเขาก็
อืม
บ่พอชีวิตไฟกันแหละ
บ่พอชีวิตพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ออกมาตากแล้วก็บ่ เอาจะรถเอาลงจากรถเมื่อวานมันสูงกว่านี้พี่น้องก็ลงมาตากนี่
ไปแก้อีกรถนึงก็ถือพยางไปเพราะ
ตากหั่น
ทำมาแต่มงหื้อมัน
พอดีแล้วเบิดละ
แล้ว
ตัวให้หนึ่งน่ะเนาะเมื่อวานที่
เพิ่นยังเอาขึ้นไปไว้ยังอยู่หลังคา
ที่บ่ทันมัดน่ะ ก็ในรถนี่
สู้ลงไปแล้ว
เกือบชั่วโมงบ่เห็นเด้น่ะ
ว่ายังย่างอยู่เห็น
ว้ายเนาะเขามามันเก็บฮุบแต่ทั้งนุ่มพี่
อิหยัง
มาตัวนั้นลังคาบัดบ่นี่ เกือบเด้น่ะ เกือบ แล้วพอลี่ว่ามึงก็บอกลงมาในราคาเลยทำไมเราบ่ว่าเราก็บ่เห็น
เพิ่นจะเอาพยางไป อยู่พยางอยู่รุนมาก็บ่คุ้มซ้ำ บ่หุ้มซ้ำบ่ เฮ้ย เฮาก็เริ่มงงนำเจ้าแหละ กองข้าวผัดกองนั่นนี่ฮู้อยู่ว่าฝนสิตก สองสาม มื้อนี่ แต่เว้นผู้เจ้าเอาใส่ในเกยเจ้าน่ะก็จบ ก็บอกอยู่พอ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์ ก็ยังบ่พัง ไปเก็บถั่วก่อนพี่น้อง ไปเก็บถั่วนางแพงก่อน สวนพี่เลินพูนถั่วปีจ้า เพียงสามมันยำลาภาจากจ้า สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะจ้า